สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา และความประณีตจากประเทศญี่ปุ่น อย่างแท้จริงรถยนต์ที่ไม่เพียงแต่ถูกสร้างขึ้น เพื่อการใช้งานแต่ยังสะท้อนถึงศิลปวัฒนธรรมแวนยานของความเป็นญี่ปุ่น ซึ่งก็คือ 2026 Toyota Century รุ่นใหม่ล่าสุดรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นตำนานที่สืบทอดมา หลายทศวรรษตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกในปี 1967 และตลอดเวลาที่ผ่านมา Toyota Century ไม่เคยถูกมองว่าเป็นแค่ยานพาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์ของเกียรติยศความสำเร็จและการออกแบบที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดวันนี้เราจะมาเล่ากันอย่างละเอียด ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะในการขับขี่ภายในห้องโดยสารที่เปรียบเสมือนห้องรับรองสุดหรูไปจนถึงเรื่องราวของราคาและคุณค่าที่แท้จริง ที่คุณจะได้รับจากการเป็นเจ้าของรถคันนี้เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ Toyota Century 2026 กันก่อนภายนอกของรถคันนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Century ที่มีมายาวนานแต่ก็ถูกปรับแต่งให้ร่วมสมัยมากขึ้นอย่างชาญฉลาดเส้นสายของตัวถังยังคงเรียบง่าย ไม่หวือหวาเหมือนรถหรูจากยุโรปแต่เต็มไปด้วยความสง่างาม และความภูมิฐาน ที่ไม่เหมือนใครกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ เป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบดั้งเดิมถูกขัดเงาด้วยโครเมียมคุณภาพสูงเป็นประกายแวววาวทุกครั้งที่ต้องแสงไฟโลโก้รูปนกฟีนิกซ์ที่สลักอยู่ตรงกลางบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเซนจูรี่เท่านั้น ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แต่เป็นเกียรติยศที่สืบทอดต่อกันมาหลายรุ่นไฟหน้าใช้ เทคโนโลยี LED Matrix ที่สามารถปรับองศาของลำแสงได้อย่างอัจฉริยะให้ทัศนวิสัย ที่ชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ ทั้งยังออกแบบไฟ Daytime Running Light เป็นเส้นตรงคมชัดเพิ่มความโมเดิร์นโดยไม่ทำลายภาพลักษณ์คลาสสิก โดยรวมด้านข้างของรถเผยให้เห็น L สัดส่วนที่ยาว และสมดุล เส้นหลังคาไหลลื่นจากด้านหน้าไปสู่ด้านหลังอย่างลงตัวเสริมด้วยโครเมียมรอบกรอบหน้าต่างที่ขับความหรูหราให้โดดเด่นขึ้นล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายพิเศษที่ออกแบบขึ้น เพื่อเซนจูรี่เท่านั้นสะท้อนถึงงานศิลป์ที่ประณีตผสมผสานความเรียบง่ายแต่ทรงพลังด้านท้ายของรถ ยังคงความขรึมและสง่างามไฟท้ายแบบเลดแนวนอนถูกวางอย่างประณีตมองเห็นแล้วรู้ได้ทันทีว่านี่คือเซนจูรี่ท่อไอเสียถูกซ่อนอยู่ด้านในเพื่อรักษาความสะอาดตาและความสุภาพ ไม่เน้นความสปอร์ตแต่เน้นความภูมิฐานอย่างแท้จริง เมื่อเรามองภาพรวมของดีไซน์ภายนอก Toyota Century 2026 เราจะเห็นถึงแนวคิดการออกแบบที่ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การเรียกร้องความสนใจแต่เป็นการส่งต่อความรู้สึกมั่นคงเงียบขรึม และให้เกียรติแก่ผู้ที่อยู่ในรถมากกว่าคนที่มองจากภายนอกและนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ Century แตกต่างจากรถหรูทั่วไป